ถ้าพูดถึง sniper เอ็ม สองร้อย เนี่ยนะครับผมแน่นอนนะครับว่ามันก็คืออดีต sniper ที่มี damage รองลงมาจาก Barrett เลยนะครับผมและผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบ เอ็ม สองร้อย ตัวดั้งเดิมนะครับผมและมันมี เอ็ม สองร้อย ตัวหนึ่งนะครับที่ คนดูยุค Garena น่าจะรู้จักกันอย่างดีนะครับนั่นก็คือ เอ็ม สองร้อย ตัวนี้ครับผมอ่า ก็เป็นลวดลาย Garena สีแดงๆที่ผมเคยทำคลิปไปในอดีตใช่ไหม แต่คนดูเชื่อไหมว่า ไอ้ลวดลายแบบนี้ผมว่าคงไม่ได้เห็นกันอีกแล้วล่ะครับ ดูเนี่ยผมกดดูรายละเอียดคือ เฮ้ยมันกลายเป็น เอ็ม สองร้อย ตัวดั้งเดิมไปแล้วว่ะเออ มันเกิดอะไรขึ้นมันบั๊กหรือเปล่าดูตรงเนี้ยเออไปลองเล่นในเกมดูสิมันอาจจะมีลวดลายอยู่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ จริงหรือเปล่าคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับลวดลายมันอาจจะหายไปแล้วก็ได้นะเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องตามไปเรียบร้อยครับมันก็กลายเป็น เอ็ม สองร้อย ที่ไม่มีลายไปแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมเปิดใช้แล้วนะเนี่ยดูดิเห็นไหม เอ็ม สองร้อย Garena ไม่อยู่แล้วครับคนดูครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปดูเอ่อพวกลาย Garena อะไรเงี้ย ซีรีส์ Garena เนี่ยก็จากที่ผมดูเนี่ยซองควงก็ยังมีลายอยู่นะอ่า เอ็ม เจ็ด ก็ยังอยู่นะครับอาร์คิดเนี่ยผมไปดูในตัวอื่นเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแต่เหมือนว่า เอ็ม สองร้อย น่าจะตัวเดียวหรือเปล่าที่ มันไม่มีแล้วนะครับลายนี้ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าทีมงานตั้งใจเอาออกไปกันแน่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยก็คือมันไม่มีแล้วครับใครที่ชอบ เอ็ม สองร้อย Garena นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมอ่าเป็นอะไรที่ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วและอีกหลายคนเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่รู้แน่นอนนะครับเพราะว่า เอ็ม สองร้อย ยุคปัจจุบันมันไม่ได้หากันง่ายๆขนาดนั้นนะครับนี่ครับ ก็ดูในเกมมาแล้วกันนะครับกลายเป็น เอ็ม สองร้อย ตัวดั้งเดิมที่ ตามนั้นแหละนะครับกลายเป็น เอ็ม สองร้อย ตัวดั้งเดิมที่แบบมีกระสุนเจ็ดนัดไปเลยอ่ะนะครับ อืม เอาจริงๆเนี่ยผมชอบเสียง เอ็ม สองร้อย ตัวนี้ด้วยนะเออ ไม่ไม่พูดผิดชอบลวดลายเออแล้วก็ชอบเสียง เอ็ม สองร้อย อยู่แล้วด้วยนะครับแหมต้องขอโทษจริงๆที่พูดผิดนะครับ อืม สองร้อยเนาะ โอ้โหปังปังปังกันเลยทีเดียวเนี่ย โอ้ มันไปแล้วอ่ะ <laughs> เอาจริงๆผมชอบตัวดั้งเดิมนะแต่พอลวดลายมันหายมันก็รู้สึกแปลกๆฮะจริงๆมันก็รู้สึกแปลกๆไปเลยอะ อ้าวมูดมูดเฮ้ย โอ้เรียบร้อยครับผม คิดถึงลายเก่าเลยอะ ตอนแรกก็รู้สึกแบบ รู้สึกเฉยๆไปแต่ไปๆมาเออพอ เอ็ม สองร้อย การีน่าแบบมันไม่มีลายมันก็นึกถึงลายการีน่าเลยนะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะเผื่อใครคิดถึงนะครับเพราะว่าผมก็เคยทำคลิปเล่นไปแล้ว มันก็ จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปนะครับ หรือมันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับมันอาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทาง พี เอ็ม รับเรื่องรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> เออมีใครไปแจ้งเขาหรือยังนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ มายิงดีกว่าจะ เอ็ม สองร้อย ไม่มีลวดลายหรือมีลายมันก็คือ เอ็ม สองร้อย อืมมันก็คือ เอ็ม สองร้อย ครับจำไว้ให้ดีครับมันก็คือ เอ็ม สองร้อย ครับ ความเท่ความดุดันความเป็นตำนานของเขาก็ยังคงอยู่ครับ <laughs> ยุคนี้เนี่ยถ้าถือ เอ็ม สองร้อย เล่นเนี่ยถ้าเป็นห้องแบบ ยิงแบบ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะลำบากตรงที่ เนี่ยถ้าไม่ได้ไปยิงห้องอย่างนี้นะแบบตัวละครแบบตัวดั้งเดิมอะไรเงี้ย ผมบอกนะไปห้องตึงๆนี่ลำบากนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขา ถือบาเลตคาเก้าแปดโบรากันหมดแล้วอ่ะอืม เดี๋ยวนี้โคตรเถื่อนนะครับดูอะ บอกให้คนดูได้รับรู้กันไว้นะครับมองไม่เห็นนะครับยิงไปก่อนนะครับมีแต่ควันนะครับยิงไปเผื่อโดนครับผม มุมมองใกล้จังอันนี้ผมยืมรหัสเขามาเล่นนะ <laughs> ยืมฟางฟ้ามาเล่นนะครับ คือมุมมองมันใกล้เหลือเกิน เอ้ย สวยทำดี ไม่ได้เล่นนาน เอ็ม สองร้อย ผมก็พูดยังไงเดีย ไม่ค่อยชินเลย <laughs> ไม่ได้เล่นนานไงหลักๆคือไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวนี้ sniper มันโกงๆมาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมปิงฮะ ตัวนี้พิวตัวนี้พิวโอเค ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เดี๋ยวปรับมุมมองแป๊บนึงมันใกล้ไปนะฮะผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ อ่าเจ็ดสิบห้าแล้วกัน ครับลุยกันนะครับ จัดไป เอ็ม สองร้อย วางระเบิดนะครับอันนี้ขออนุญาตเล่นห้องแบบ ขำๆ เฮ้ย มีโดนปะ โห โห เนี่ยอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า ไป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  เอ็ม สองร้อยผม จับเก่งๆหน่อยนะ ผมชินกับสไนยุคนี้ไปแล้วอ่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยหนึ่งนัดไม่ตาย เออ หนึ่งนัดไม่ตายหนึ่งนัดไม่ล่วงโอ้โหใจคือเขวเลย <laughs> ใจใจไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้ใจไม่อยู่แล้วหายแล้วเมื่อกี้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย ขอโทษนะเพื่อน เพื่อนเราขอโทษนะ <laughs> เราทำเพื่อนตุยนะครับเมื่อกี้จริงๆ อู้เรียบร้อยเออโบลาโบลาโบลา <laughs> โอ้ช้าไปปะ เฮ้ย โดนเลยแล้ว โอ้โหคาเก้าแปด อืดูดิ snipe ที่ผมโดนลำบากแล้วลำบากแล้ว snipe ฝั่งตรงข้ามมีทั้งโบลาทั้งคาเก้าแปดนะครับ สามสองหนึ่งวิ่งไอ้ที่แวบแวบมานี่รู้รู้ รู้นะเราอ่ะรู้นะเราอ่ะโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้หนึ่งนัดไม่ล่วงนะครับเพราะคนที่ล่วงเนี่ยจะเป็นผมเองนะครับ ระเบิดเยอะมาก โดนนะนะหนึ่งนัดอ่ะเออ เออนั่นแหละ ก็ว่าอยู่ <laughs> ยิงไม่ค่อยล่วงเท่าไหร่ เอ็ม สองร้อยผมเนี่ยยิงไม่ค่อยล่วงเท่าไหร่เฮ้ยผมก็จัด damage เอาเรื่องนะแต่ถ้าจะให้เอาเรื่องกว่านี้ต้องใส่ พี พี ที เอ็น นะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าใส่ พี พี ที เอ็น มันจะหนึ่งนัดล่วงหรือเปล่าสาม สอง หนึ่ง อืมไม่โผล่ไม่โผล่ ยิงไปก่อน อืมไม่โดนว่ะ โอ้จบกันเอ้ยดูเกิดเยอะเกิน เอ็ม สองร้อยเอาไม่อยู่แล้วคนดู พูดจริงเอาไม่อยู่ละ อะไรวะยิงคนนี้ยิงคนเดียวไม่โดน เออคนนี้คนเดียวยิงไม่โดนอะไรวะ บ้าไปแล้วผมนี่บ้าไปแล้วนะฮะ สามสองหนึ่ง เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเหลือคนเดียว นึกว่าไม่เห็นเว้ย
Red team win.
จบ นั่นแหละ เอ็ม สองร้อย อาจจะเล่นลำบาก เวลายิงมันไม่ค่อยชัวร์มันแบบมันเกร็งๆต้องหยิบ snipe ยุคนี้มาเล่น มา ดูกันต่อฮะเอาดูฮะไปครับหนึ่งนัดครับไปครับโผล่แน่นอนโผล่แน่นอนสามสองหนึ่งเอาเฮ้ยไปโผล่ได้ไงวะเอาอ๋อไปใส่กระสุนอยู่เหรอโอเค ปกติยิงแบบนี้เขาต้องโผล่กันแล้วนะ เบาๆฮะคนดูถ้าไปยิงห้องหนักๆ เอ็ม สองร้อย ผมเล่นไม่ได้จริงๆฮะพูดตรงๆเลยไม่ไหวจริงๆ เรียบร้อยไม่พ้น <laughs> ว่าแล้วไม่พ้นเออ อืมอย่าเบียดกันสิ Triple kill ปืนดีคุณภาพดีฮะ หมายถึงโบรานะปืนคนอื่นเขานะไม่ใช่ปืนผมนะ <laughs> เอ็ม สองร้อย มันก็ถ้ามาเล่นขำๆผมว่ามันก็ได้อยู่หรอกคนดูแต่ถ้าให้มันเล่นโหดๆนี่มัน ผมมองว่าไม่ work แล้วว่ะจริงๆเล่นโบราเลยครับโบราที่มันเป็นแบบ sniper สีดำอะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ตุยรอบนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูผมบอกเลยว่ามันโกงมากนะครับเห็นแจกทุกวันเลยแต่ผมไม่รู้นะว่า แบบ เลิกแจกวันไหนนะแบบหมดเขต ที่จะแจกเนี่ยหมดวันไหนนะแต่เห็นว่าแจกทุกวันเลยนะครับ แจกเหมือนเหมือนแบบ เหมือนแบบว่าอยากให้เราแบบ ซื้อปืนนี้เล่นกันแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นผมก็แนะนำให้เล่นปืนนี้นะ เนี่ยโบรา มาไม่เล่นแล้ว เอ็ม สองร้อย ครับเบื่อมัน มันไม่พลิ้วเนี่ยถ้าเทียบกับ snipe ตัวนี้พลิ้วกว่าเยอะคนดูฮะพลิ้วไม่พลิ้วอ่ะดูเดี๋ยวพลิ้วปะล่ะพลิ้วปะล่ะพลิ้วปะล่ะ พลิ้วปะล่ะ เห็นไหมคนละเรื่องเลย เห็นปะ คนละเรื่องเลยปะ ดูดิเห็นไหมผมเล่นเก่งๆมานั่งคลิป นั่นไงจับโบราคือเป็นไงโดนเขายิงอีกทีหนึ่งไง ดูลายสิครับคุณดูจริงๆปืนดีมากแม่อืมปืนดีมากแม่ โอ้ ไม่ ไม่ เอ็ม สองร้อยตัวเนี้ย มันกลายเป็นปืนแบบขำๆไปแล้วอ่ะเอาจริงๆตั้งแต่ sniper ที ทู ขึ้นมาตั้งแต่ ที ทู เข้ามาคือแบบโอ้โห แบบพูดได้พูดได้เลยว่ามัน มันจบไปแล้ว เอ็ม สองร้อย ของผมมันจบไปแล้ว Pistol Shot เอาว่ะโคตรหล่อ จริงๆจบไปแล้วฮะ เฮ้ย ถ้าไม่เกิดมานะ จะได้วัดกับเบเล่แดงอยู่แล้ว อ้าว เรียบร้อยครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับในเมื่อ เอ็ม สองร้อย ลวดลายมันไม่อยู่แล้วแต่ว่าความเป็น เอ็ม สองร้อย นะครับก็ยังคงเดิมอยู่นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm